สวัสดีครับผมสิทธิ์นะครับจากทีมงานเสน่ห์รถบ้านเสน่ห์รถบ้านมาตรฐานรถบ้านเมืองปทุมธานีเรามีรถยนต์สวยๆนับร้อยคันให้คุณได้เลือกครับ วันนี้นะครับผมมีรถยนต์ยอดนิยมตลอดกาลมานำเสนอครับคันนี้ HONDA Civic ตัว FC 1.8 EL ปี 2017 คันนี้ครับผม รถ HONDA Civic คันนี้เป็นรถปี 2017 สภาพรถสวยและใหม่มากๆรูปโฉมปราดเปรียวเครื่องยนต์ 1,800 ซีซี 141 แรงม้าขับสนุกตอบสนองดีเยี่ยมมีไฟ Daylight ไฟโปรเจคเตอร์และไฟตัดหมอก มีระบบขับประหยัดพลังงานหรือ Econ Mode และผ่านการใช้งานมาไม่กี่กิโลเท่านั้นครับ ภายในเพียบพร้อมไปด้วยอุปกรณ์อำนวยความสะดวกตามสไตล์ของ Honda เบาะหนังสะอาดสะอ้านนั่งสบายพวงมาลัย Power Multi Function กุญแจรีโมท Push Start กระจกไฟฟ้าวิทยุ CD USB มีระบบนำทาง Navigator และกล้องมองหลังให้ครับ รถยนต์ HONDA Civic FC คันนี้เสน่ห์รถบ้านเสนอขายให้คุณเพียง 785,000 บาท รถสวยขนาดนี้รีบตัดสินใจนะครับเสน่ห์รถบ้านอยู่บนถนนติวานนท์จังหวัดปทุมธานีสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม inbox เข้ามาที่แอดมินเพจเสน่ห์รถบ้านทุกคำถามเรามีคำตอบให้กับท่านครับขอบคุณครับสวัสดีครับ